คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดใจและขอบคุณคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.มีมติเอกฉันท์ไม่ชี้มูลกรณีการยกเลิกการประกวดราคาโครงการจัดซื้อและติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์เพื่อการบริหารข้อมูลข่าวสารและข้อมูลของโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจำนวน แปดร้อยสิบแปด แห่งที่ให้ความเป็นธรรมพร้อมย้ำว่าได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องในการรักษาผลประโยชน์ของราชการและได้คืนงบประมาณทั้งหมดให้กับกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้ว
จุฬาไปเรียนกับพระตอนนี้คนก็เลยไป ไป ขอขอบคุณนะคะกับคณะกรรมการปปช.ที่เหลือทั้งแปดท่าน ที่ ได้ ให้ความเป็นธรรมกับดิฉันและคณะอย่างเป็นเอกฉันท์นะคะ ในกรณีการยกเลิกการจัดซื้อคอมพิวเตอร์ของกระทรวงสาธารณสุขว่าเป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมาย อยากที่จะให้กรณีของพวกเราเนี่ย เอ่อเป็นกรณีสุดท้ายหรือเป็นเหยื่อรายสุดท้ายของความขัดแย้งทางการเมืองที่มีขึ้น จะเกิดขึ้นด้วยอะไรก็แล้วแต่ก็อยากจะให้เราเนี่ยเป็นเหยื่อรายสุดท้ายกลุ่มสุดท้ายของความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้น อยากให้ต่อไปนี้เนี่ยขบวนการยุติธรรมเนี่ย ได้เดินหน้าสู่การให้ความเป็นธรรม ต่อ เอ่อ ทุกๆฝ่ายทุกๆคณะเนี่ยในในบ้านเมืองเนี่ยอย่างแท้จริง
คุณหญิงสุดารัตน์ยังระบุด้วยนะครับว่าหลังจากนี้จะให้ทีมกฎหมายศึกษาแนวทางการฟ้องร้องกับผู้ที่ให้ข้อมูลเท็จจนได้รับความเสียหายรวมถึงการออกหนังสือเบื้องลึกเบื้องหลังในคดีดังกล่าวรวมถึงเหตุการณ์ทางการเมืองในขณะนั้นจนถูกกล่าวหาและตีตราจากสังคม